แล้วล่าสุดนะคะหลังจากที่มีภาพออกมาในการจับกุมนายสามารถวันนี้นอนคุกคืนแรกแต่ถ้าพูดถึงอีกหนึ่งคนที่มีบทบาทก็คือคุณแม่ของนายสามารถที่เมื่อวานนี้ออกมาเปิดเผยว่าถ้าลูกเนี่ยไปทำให้คนที่มีอำนาจไม่พอใจอะไร
อืม ครับ อืม ครับ
ขอขมาขออโหสิกรรมให้ลูกด้วย
มียัดกระดาษด้วยนะให้ผู้สื่อข่าว
ค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นสัญญาณอะไรหรือไม่แต่วันนี้คุณสามารถนอนคุกคืนแรกเครียด
อืม
ไม่กินอาหารและดูเหมือนจะขอใช้สิทธิ์ที่จะอดอาหารด้วยนะคะคุณผู้ชมดูกันหน่อยนะคะหลังจากที่ศาลอาญาให้ฝากขังนายสามารถเจนชัยจิตวณิชนะคะอดีตสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ
ครับ
อ่าแล้วก็นี่ภาพที่บอกนะคะว่าฝากเอกสารไปหน่อย
นี่ ครับ
แล้วก็ยัดใส่มือนักข่าวคุณแม่อยากจะพูดอะไรมากเลยนะความในใจอยู่เป็นหมื่นล้านคำเนี่ยนะคะสุดท้ายได้แต่ยัดกระดาษมาพร้อมกับข้อความแปดข้อที่เขียนมาว่า
เออ ครับ
ตัวเองเจออะไรอยู่บ้าง
เออไม่ได้รับความเป็นธรรมนู่นนี่นะฮะคือแตกต่างจากคุณสามารถเลยนะคุณสามารถตอนที่ออกมาแล้วเจอนักข่าวเนี่ยตะโกนบอกเลย
ค่ะ
ผมอยากพูดแต่พูดไม่ได้เออ
ผมอยากพูดแต่พูดไม่ได้เออ
ก็ไม่รู้ว่าคือให้คุณแม่พูดแทนหรือเปล่านี่นี่จังหวะนี้นะ
นี่นี่นี่ ค่ะ อ่า
ออกมาเนี่ยผมอยากพูดแต่พูดไม่ได้พี่เนี่ยแบบนี้ไม่รู้ทำไมพูดไม่ได้
แต่พูดไม่เนี่ยแหละนี่แหละ ค่ะ
แต่คุณแม่สงสัยอาจจะพูดได้ไง ก็เลยพูดยาวเลย
อ๋อ คุณแม่ก็ได้ประกันตัวออกมาแต่นายสามารถไม่ได้ประกันก็นอนคุกนะคะคืนแรกคือก็ฝากขังนะคะที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพค่ะโดยนางกนกวรรณรองโฆษกกรมราชทัณฑ์เปิดเผยนะคะว่าเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะคะได้รับตัวนายสามารถเข้าเรือนจำเมื่อวานนี้ค่ะเวลาประมาณตอนทุ่มหนึ่งจากการตรวจสอบร่างกายเบื้องต้นเนี่ยพบว่าคุณสามารถป่วยด้วยโรคประจำตัวค่ะก็ไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้จึงได้ให้แพทย์ดำเนินการรักษาในการจ่ายยาให้เบื้องต้นก่อนแล้วก็ตรวจอาการอีกครั้งหนึ่งเช้าวันนี้ส่วนขั้นตอนก็คือการดำเนินการไปตามกระบวนการมีการทำประวัติผู้ต้องขังใหม่ตรวจสุขภาพร่างกายพิมพ์ลายนิ้วมือแล้วก็เข้าสู่กระบวนการแดนกักโรคอีกห้าวันตามมาตรการป้องกันโควิด
เออ ครับ
สิบเก้า ค่ะซึ่งในระหว่างการกักโรคเนี่ยทนายสามารถที่จะเข้าไปเยี่ยมได้นะคะ
ครับ
อนุญาตให้ญาติเนี่ยฝากของมาเยี่ยมได้แต่ยังไม่อนุญาตให้เข้ามาเยี่ยมที่ในเรือนจำหลังจากนี้จะมีการปฐมนิเทศผู้ต้องขังใหม่อีกประมาณหนึ่งสัปดาห์ก่อนที่จะพิจารณาส่งไปควบคุมต่อที่แดนปกติในเรือนจำซึ่งก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยความเหมาะสมของตัวผู้ต้องขังเป็นหลักในช่วงปฐมนิเทศกันต่อไปด้วยนะคะญาติที่จะเข้ามาเยี่ยมผู้ต้องขังที่เรือนจำค่ะ
อืมครับสำหรับสภาพจิตใจของนายสามารถนะฮะตอนนี้ก็คือมีความเครียดแต่ว่าทางคุณกนกวรรณก็บอกว่าเรื่องปกติ
ค่ะ
นะส่วนอาหารมื้อเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่บอกนะว่านายสามารถเนี่ยไม่ทานนะฮะดื่มน้ำเพียงอย่างเดียวนะอาหารมื้อเช้าที่ว่าไม่ทานเนี่ยมีอะไรต้มยำไก่ไข่ต้มแล้วก็ข้าวสวยอาจแต่ว่านายสามารถดื่มแต่น้ำคืนแรกในเรือนจำนายสามารถมีอาการเจ็บป่วยเล็กน้อยพยาบาลก็รับตัวไว้ที่สถานพยาบาลส่วนเช้าวันนี้อาการทั่วไปปกติก็รอพบแพทย์ประเมินอาการต่อไปยังไม่มีการร้องขออะไรเป็นพิเศษนะครับส่วนที่นางวิลาวันแม่ของนายสามารถที่เมื่อวานนี้ศาลให้ประกันตัวด้วยหลักทรัพย์ ห้าแสน บาทโดยไม่กำหนดเงื่อนไข แล้วก็บอกว่านายสามารถเนี่ยประสงค์จะอดอาหารในระหว่างต่อสู้คดีคุณกนกวรรณบอกว่าหากอยากจะอดได้นะ
ค่ะ
ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องขังนะอยากจะอดอดได้เลยแต่ว่าขั้นตอนของกรมราชทัณฑ์เนี่ยต้องมีการเซ็นเอกสารใบรับรองยืนยันก่อนว่าจะอดจริงๆอ่ะถ้าเกิดเซ็นปั๊บคุณจะอดอดได้เลยนะแล้วต้องอนุญาตให้แพทย์เนี่ยเข้ามาตรวจอาการด้วยเพื่อความปลอดภัยของร่างกายทุกวันนะแล้วก็จะต้องมีการพูดคุยก่อน
อืม ค่ะ ค่ะ
ขอเจรจาก่อน
อืม
เอออดอาหารเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียอะไรยังไงนะคุณตัดสินใจจะอดต่อไหม
ค่ะ
ตั้งใจอดแน่ๆใช่ไหมถ้าเกิดตั้งใจอด ก็อดไปเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องขัง
อืม ค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องความคืบหน้าล่าสุด
เออ
แต่ถ้าย้อนไปเมื่อวานนี้ความในใจของคุณแม่เยอะมากๆนะคะ
ครับ เขียนยาวเลยอ่ะ
เขียนยาวเลยนะคะ แล้วก็หลังจากที่ได้ปล่อยตัวออกมาแล้วเนี่ยนะคะ ได้รับการประกันตัวก็บอกเลยนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยช่วยคนมาเยอะมาก ช่วยให้พ้นทุกข์นะ แต่เวลาที่ตัวเองทุกข์เนี่ยไม่มีใครมาช่วย น้อยเนื้อต่ำใจมากๆนะ แล้วก็ที่ผ่านมาลูกเนี่ยนะคะทำความดีมาตลอด ไม่อยากให้ลูกต้องตกเป็นจำเลยของสังคม ขอให้ได้ช่วยเหลือประเทศให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป คุณแม่พูดเก่งนะ
แม่สู้ไม่มากแล้วก็บอกด้วยว่าเงินที่เอามาจากบรรดาบอสทั้งหลายฉันคืนแล้วทุกบาททุกสตางค์ใครคือผู้เสียหาย
ค่ะ อืม ค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องตามก็คือเดี๋ยวรอดูท่าทีของทนายหน่อยถ้าเกิดพูดถึงทนายที่เกี่ยวข้องกับดิไอคอนตลอดก็คือทนายวิทูลนะคะ
เออ เออ ทนายวิทูล
เพราะว่าก่อนหน้านี้เข้าไปเนี่ยในลักษณะก็คือ คือให้สัมภาษณ์สั้นๆว่ามาเป็นพยานให้กับนายสามารถด้วยแล้วก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้
อ่า ครับ
อยากพูดแต่พูดไม่ได้อะคืออะไรยิ่งพูดเนี่ยยิ่งอยากรู้เลยนะคะ
คืออะไร ใช่ครับ